สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี วันนี้เวลา แปดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษา มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี ในการนี้สภามหาวิทยาลัยมีมติทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาศึกษาศาสตร์แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้วยพระปรีชาสามารถด้านการศึกษาพระราชทานโครงการพระราชดำริต่างๆเพื่อช่วยเหลือเยาวชนให้มีโอกาสทางการศึกษาและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น จากนั้นพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิพระราชทานรางวัลรัตโนบลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แก่หน่วยงานและบุคคลที่มีคุณูปการต่อมหาวิทยาลัย แล้วพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีรวม สองพันสองร้อยเก้าสิบ คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่าข้าพเจ้าจึงใคร่จะกล่าวถึงวิธีการพัฒนาตนเองให้เป็นผู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียนตลอดชีวิตเพื่อให้ทุกท่านได้พิจารณาประการแรกกระทำตนให้พร้อมที่จะเรียนรู้ตลอดเวลาโดยระลึกไว้เสมอว่าความรู้ความสามารถนั้นเป็นสิ่งที่พัฒนาได้ด้วยการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมและการฝึกหัดปฏิบัติ ประการที่สองเข้าไปคบหาสมาคมกับคนดีมีความรู้ความสามารถจะได้ถ่ายทอดความรู้และความดีซึ่งกันและกันช่วยชักนำกันให้เกิดความอุตสาหะภาคเพียรในการเรียนรู้และการพัฒนาตนเอง ประการที่สามลงมือปฏิบัติซึ่งจะทำให้เกิดการเรียนรู้ได้มากกว่าการท่องจำแต่เพียงอย่างเดียวและเป็นการพัฒนากระบวนการคิดตลอดจนการนำความรู้มาปรับใช้และต่อยอดอันจะทำให้เกิดความมั่นใจและความเชี่ยวชาญชำนาญซึ่งน้อมนำให้เกิดความใฝ่รู้ใฝ่เรียนได้เป็นอย่างดี ประการที่สี่เลือกการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับตนเองโดยกำหนดวิธีการช่วงเวลาเป้าหมายลำดับในการเรียนรู้และเรื่องที่จะเรียนรู้ให้พอเหมาะพอดีกับศักยภาพความถนัดความสนใจและปัจจัยแวดล้อมของตน ประการสุดท้ายเมื่อสำเร็จการศึกษาออกจากมหาวิทยาลัยแล้วอาจจะไม่มีผู้ใดมาคอยบอกกล่าวหรือกระตุ้นเตือนให้ศึกษาหาความรู้มีเพียงตนเองเท่านั้นที่จะกระตุ้นและผลักดันตนเองให้มีความตั้งใจอันมั่นคงที่จะเรียนรู้ต่อไปไม่มีสิ้นสุดจึงขอให้บัณฑิตทุกคนหมั่นฝึกฝนพัฒนาตนเองดังที่กล่าวเพื่อความสำเร็จและความเจริญมั่นคงในชีวิตและกิจการงานสืบไป หลังพิธีพระราชทานปริญญาบัตรทอดพระเนตรนิทรรศการแสงแรกแสงเทียนแสงธรรมแสงเทพรัตน์สดุดีพระเกียรติคุณสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสสภามหาวิทยาลัยมีมติทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาศึกษาศาสตร์ นิทรรศการ สเต็ม Education ตามแนวพระราชดำริแสดงระเบียบเตือนภัยน้ำท่วมเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่คิดค้นจากการบูรณาการความรู้สาขาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิศวกรรมศาสตร์และคณิตศาสตร์ นิทรรศการผลการดำเนินงานของศูนย์ประสานงานโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ปัจจุบันคิดพัฒนาในรูปแบบ Plan Do Check Action หรือ พี ดี ซี เอ บริหารจัดการดำเนินงานสรุปและประเมินผลวิเคราะห์ปัญหาและหาข้อสรุป นิทรรศการยกระดับมูลค่าและอัตลักษณ์ภูมิปัญญาการทำเทียนเพื่อสร้างรายได้และพัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้ได้ตลอดทั้งปีนิทรรศการการจัดระบบเอกสารใบลานในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีและการศึกษาข้อมูลจากใบลานประเด็นทางพระพุทธศาสนาภาษาประวัติศาสตร์และอักษรวิทยา นิทรรศการการพัฒนาพื้นที่เขมราฐด้วยงานวิจัยฟื้นใจเมืองเขมราฐเป็นงานวิจัยทำให้เกิดการนำทุนทางวัฒนธรรมไปพัฒนาท้องถิ่นเกิดเป็นแผนแม่บทอนุรักษ์เมืองเก่าอายุกว่า สองร้อย ปีเศรษฐกิจชุมชนเติบโตอย่างต่อเนื่องประชาชนมีความภาคภูมิใจและสำนึกรักท้องถิ่นมากขึ้น จากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้นักศึกษาทุนพระราชทานเฝ้าทูลละอองพระบาท นักศึกษาได้รับพระราชทานทุนต่อเนื่องจากชั้นมัธยมศึกษาให้ศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีส่วนใหญ่มีผลการเรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์เมื่อได้รับโอกาสจึงมุ่งมั่นตั้งใจเรียนและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพระราชทานพระวโรกาสให้เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยเฝ้าถวายพระพรชัยมงคลในโอกาสเทศกาลตรุษจีน วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบเก้านาทีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณชั้นแปดอาคารเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษาบรมราชินีนาถคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนพระราชทานพระวโรกาสให้นายหางจื้อเฉียงเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยเฝ้าถวายพระพรชัยมงคลในโอกาสเทศกาลตรุษจีน ประเทศไทยและประเทศจีนมีสายสัมพันธ์อันใกล้ชิดสนิทสนมตั้งแต่ระดับประชาชนจนถึงระดับพระราชวงศ์โดยยังประโยชน์ซึ่งกันและกันมาอย่างยาวนานซึ่งพระพระกรณียกิจของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีมีส่วนสำคัญในการกระชับไมตรีจิตมิตรภาพของทั้งสองประเทศให้เพิ่มพูนอย่างต่อเนื่อง ตลอดช่วงทศวรรษที่ผ่านมาทรงใช้การจัดงานแสดงดนตรีและวัฒนธรรมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินเป็นตัวเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นทรงมุ่งมั่นฝึกฝนกู่เจิ้งซึ่งเป็นเครื่องดนตรีจีนเพื่อร่วมแสดงกับศิลปินชาวจีนณสาธารณรัฐประชาชนจีนจนได้รับการยอมรับและชื่นชมในพระอัจฉริยภาพอย่างกว้างขวาง นอกจากนี้โปรดให้สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ร่วมมือกับองค์กรและสถาบันการศึกษาชั้นนำของจีนในการแลกเปลี่ยนทางบุคลากรและการพัฒนาด้านวิทยาศาสตร์วิจัยเทคโนโลยีและการแพทย์ให้ก้าวหน้ามั่นคงเป็นประโยชน์กับประชาชนทั้งสองฝ่ายมาจนถึงปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยพะเยา วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยพะเยาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หอประชุมพญางำเมือง มหาวิทยาลัยพะเยา อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับมอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ อาจารย์ดีเด่นด้านการสอนเข้ารับมอบโล่รางวัล นักวิจัยดีเด่นเข้ารับมอบโล่รางวัล และผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก เข้ารับมอบปริญญาบัตรจำนวน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คน มหาวิทยาลัยพะเยาได้รับประกาศเกียรติคุณเป็นสถาบันการศึกษาดีเด่นด้านส่งเสริมธรรมาภิบาลประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบหก นอกจากนี้ยังมีอัตราการชำระหนี้โครงการกยศดีที่สุดเป็นลำดับที่หนึ่งของสถาบันการศึกษาทั่วประเทศ โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์มีโอวาทความว่าการเป็นบัณฑิตแท้จะต้องพร้อมเพียบพร้อมด้วยภูมิรู้ภูมิธรรมที่เรียกว่าภูมินั้นหมายความว่ามีสิ่งนั้นๆเป็นพื้นฐานกล่าวคือภูมิรู้หมายถึงมีพื้นฐานความรู้ที่หนักแน่นกว้างขวางลึกซึ้งในสาขาวิชาที่ได้ศึกษามา ส่วนภูมิธรรมหมายถึงมีพื้นฐานจิตใจที่หนักแน่นในคุณธรรมความสุจริต จึงขอให้บัณฑิตทุกคนได้พิจารณาสำรวจตนเองว่าเป็นผู้มีภูมิรู้และภูมิธรรมสมกับความเป็นบัณฑิตแท้หรือไม่หากยังบกพร่องในด้านใดอยู่จะได้เร่งสร้างเสริมให้เพิ่มพูนขึ้นแล้วนำไปใช้เป็นพื้นฐานในการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการงานเพื่อสร้างสรรค์ความเจริญมั่นคงให้แก่ตนเองและชาติบ้านเมืองสืบไป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานมอบแก่ญาติของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายก้องสกุลจันทราชรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของจ่าสิบตำรวจบินหลีเศรษฐสุขเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรรือเสาะอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสซึ่งได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตในเวลาต่อมาจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงขณะปฏิบัติหน้าที่ประจำจุดป้อมที่หน้าที่พักอาศัยของข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรรือเสาะอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บ้านเลขที่ สองร้อยหกสิบสาม หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลหนองธง อำเภอป่าบอน จังหวัดพัทลุง การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปีติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของจ่าสิบตำรวจบินหลีอย่างหาที่สุดมิได้ ประธานองคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชธาตุพนมจังหวัดนครพนม พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีในฐานะรองประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตามผลการดำเนินงานของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชธาตุพนมจังหวัดนครพนมพร้อมมอบประกาศเกียรติคุณผู้ทำคุณประโยชน์ให้แก่มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช มอบถุงของขวัญพระราชทานให้กับผู้ป่วยและให้กำลังใจบุคลากรผู้ปฏิบัติงาน โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชธาตุพนมเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ เตียงเป็นโรงพยาบาลระดับ เอ นอกจากให้บริการทางการแพทย์เฉพาะทางหลายสาขายังเป็นแหล่งฝึกอบรมเรียนรู้ของบุคลากรทางการแพทย์ เปิดให้บริการ สองร้อยสิบ เตียงและเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายของจังหวัดนครพนมโซนใต้ สี่ อำเภอ คือธาตุพนม เรณูนคร นาแก และวังยาง ผลงานในการดูแลและแก้ปัญหาสุขภาพของพื้นที่ที่สำคัญอาทิ ด้านอายุรกรรม พัฒนาหน่วยโรคหลอดเลือดสมองเคลื่อนที่ รักษาผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองเฉียบพลันไปแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ราย ได้ขับเคลื่อนงานตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชธาตุพนม ดำเนินโครงการพระราชดำริ โครงการเฉลิมพระเกียรติ อาทิ โครงการพาหมอไปหาประชาชน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีการจัดบริการคลินิกเฉพาะทางรวม สิบ คลินิก ผู้เข้ารับบริการ เจ็ดร้อยยี่สิบ คน สำหรับการพัฒนาโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชในทศวรรษที่ ห้า นี้ จะดำเนินการผ่านยุทธศาสตร์หลัก สี่ ด้าน คือ ชุมชนมีสุขภาวะ ผู้รับบริการมีความสุข บุคลากรมีความสุข และโรงพยาบาลแห่งความสุข จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับ ผมธีรวัฒน์พึ่งทอง สวัสดีครับ